เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน ขาขา หัว เอาละครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกับเกมที่ชื่อว่า World of Mystery นะครับผม ผมปรับเสียงแป๊บ กราฟิก อันนี้ไม่ต้องปรับหรอกมั้ง เอาไฮไปเลย เครื่องเราเทพ จัดไป เริ่ม เอาเฮ้ย เรียกเพชรได้ เป็นเพชรชาย โอเค ผิวแทนก็ สวัสดีบิ๊ก ฉันชื่อเนอร์ว่านะ ฉันคือ สุดยอดนักสืบเหนือธรรมชาติ ที่จะมาช่วยเธอ ฉันได้ยินว่า คุณเนี่ยเป็นนักสืบใหม่ เฮ้ย อะไรอะ่ะ โอ้ ตกใจแท่งไม้ โอเคโอเค ที่เธอได้ยินมาเนี่ย มันก็จะมีเคสมหัศจรรย์หรือแปลกๆในเมืองนี้เพิ่มขึ้น อย่างมากเลยรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นคุณ ช่วยถ้าเกิดว่ามีการช่วยเหลือของคุณเนี่ย จะทำให้ดีมากเลยอ่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยไปที่ออฟฟิศเราเลยดีกว่า ตามฉันมาแล้วกัน ไกด์ ตามเนอว่าไปที่ออฟฟิศ ถ้าเกิดหลง ก็ดู minimap เอานะ โอเค ใช้ตัว N ได้ โอ้ไปเร็ว อุ้ยกดวิ่ง โอ้โห โคตรเท่ ตีได้ด้วย กดคลิกขวาเพื่อกลิ้ง โอเค ตามเนวาน่าไปดีกว่าครับ ตีเนวาน่า ไปแล้วฮะ ออฟฟิศอยู่ไหน โอ้โห วิ่งช้าจัง เนวาน่าคุง Z คืออะไรอ่ะ กดไม่ได้ You didn't equip any skill โอเค ต้องมี skill ก่อนเขาบอก เอาเฮ้ย หาย โอเค อยู่นี่ เฮ้ย นั่นใครอ่ะ คนเยอะเหมือนกันไหนลองตีดิ โอ้ ตีใครไม่ได้เลยอ่ะ You need to finish the tutorial first โอเค เข้าออฟฟิศไป ถ้าคุณตายก็จะตื่นมาที่โรงพยาบาลใกล้ๆคุณ อ้าว ทำไมต่อ อ๋อ ต้องคุยเหรอ กด E เพื่อคุยกับโนวาน่า ฉันรู้แหละว่านายน่ะเยี่ยม แต่นี่ก็คือออฟฟิศของเรานะ โอเค เราไปรับภารกิจกันเถอะ ไปเจอบอสกันเลยดีกว่า เขารออยู่ในห้อง อ้าวเฮ้ย กดผิดขอโทษโทษ ไหนห้องไหน อ๋อ ห้องนี้เหรอ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ นี่ exit นี่ไง บอส คนนี้หรือเปล่า โย อีวาน โยบิ๊ก ในสุดเราก็เลยเจอกันสักที ฉันรอนายมานานแล้ว ข้าคืออีวาน ฉันได้ยินมาว่า นายเนี่ย เป็นหนึ่งในคนที่เทพที่สุดในโรงเรียนการศึกษาเลยนะ แต่อย่างไรก็ตาม นายก็จะเป็นไอ้ตูดมือใหม่ ฉันเชื่อแหละว่า นายจะช่วยเราได้อย่างมหาศาล ฉันหวังว่า ให้รู้สึกว่าที่นี่ก็เหมือนบ้านนะ แต่แน่นอนทำงานให้ดีด้วย ถ้าต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ contact หรือติดต่อเนวาน่าได้เลย เนว่าอะไรเนวาน่าอะไรเนาะ เนวาน่ามาจากไหน ตอนนี้ก็ไปหาเนว่าแล้วก็ตามการนำของเธอนะ เธอจะนำทางมาเอง หล่อนจะช่วยอธิบายขั้นตอนต่างๆในการทำงานในการเป็นสุดยอดนักสืบเหนือธรรมชาติ ชาติ ชาติ ไป ลุย ไปเร็วเนวาน่าเอาเฮ้ยเนว่าหายอ๋ออยู่นี่ โอเค ฉันจะช่วยอธิบายพื้นฐานในการเป็นสุดยอดนักสืบให้เอง โอ้โทษโทษ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เราไปหาไอเทมกันเถอะ แรกเลยก็คือความสมดุล และเราก็ต้อง เราจะไปเจอกาด โอเค กาดจะช่วยคุณได้ ถ้าเกิดนายพร้อมแล้วก็ไปกันเถอะ อย่าลืมอะไรไว้ข้างหลังล่ะ โอเค ตามเนื้อว่าไปที่ stable stable อ๋อ stable ไม่ใช่ความสมดุล น่าจะเป็นสถานที่ มันคือที่อะไรวะ stable เนี่ย เนื้อเอาเฮ้ย เนื้อว่าหาย โอเค เนื้อว่าอยู่นี่ stable เหมือน stadium ป่ะ stable นี้น่าจะแปลว่าคอกม้าหรือเปล่าวะ เป็นไปได้ ไปเร็ว วิ่งเร็วหน่อย หนูน้อย โอ้โห ถ้าวิ่งโคตรเท่ตีอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โห ยังตีอะไรไม่ได้เลย ยัง tutorial อยู่อะอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยผิดทาง เฮ้ย มีจักรยานเอ้ย อ้าอ้าว เฮ้ย เนวาน่าหาย เดี๋ยว อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เมื่อไหร่จะตีใครได้เนี่ย ไหนคอกม้าอยู่ไหนฮะ อ๋อ นี่ไงคอกม้า เออเชี่ย ไม่ใช่คอกม้าแล้วนี่ <laughs> โอ้โห ไม่มีม้าสักตัว โอเค ไม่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  ไปเร็ว หาคอกม้ากันเถอะ แล้วกดตัว M เอาเฮ้ย อันนี้ตัว B กดผิด ไหนคอกม้าอยู่ไหนฮะ โอ้โห ไม่มี ไม่มีบอก อันนี้ไงคอก เออ นี่แหละคอกม้า นี่หรือเปล่าหมอนี่ป่ะ ใช่ ไอเดลหืม นายน่าจะเป็นนักสืบคนใหม่สินะ เนื้อว่าได้กล่าวถึงนายไว้แล้วล่ะ จุดๆๆ นายต้องการที่จะดูแลพวกเขาดีๆนะ เขาคือแชมป์ที่สุดยอดของฉัน คืออะไร ไม่ถึงม้า และถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็นายก็เตรียมรับผลตอบมาได้เลย กด X เพื่อที่จะเมาส์เมนู ชุด your mouse X อ๋อ เมาส์นี่น่าจะแปลว่า ติดตั้งอะไรอย่างนี้ป่ะ ติดตั้งมันให้ติดตั้งใครวะ เอาให้กด X ใช่ไหม ติดตั้ง นี่ป่ะ ว้าว โจชัว the house the horse choose mouse โอเค เลือกแล้ว แล้วไงต่อ ว้าว โอ้โห นี่มันพ-พลังเหนือธรรมชาติ โอ้โห เอาเฮ้ย ลงไงเนี่ย อ๋อ กด Z ลงอีกทีหนึ่งอ๋อ กด Z เพื่อเรียก กด X เพื่อเมาส์ โอเค คุยกันเลยว่า เอาเฮ้ย ทำไมคุยไม่ได้ อ๋อ มาแล้ว <coughs> ม้าเนี่ยจะช่วยคุณระหว่างการเดินทางอ่ะ Expenditure อ้าวเฮ้ยทำไมกดไม่ได้อ๋อได้ละเยี่ยมตอนนี้แหละตอนนี้แหละ ไปกันที่ร้านมหัศจรรย์กันเถอะตามฉันมาโอเคเรียกมา ไปแล้วฮะขี่ไหมน้องสาวยังวุดเวลเราดันมันไปได้ไหมอ่ะ ดันไปไม่ได้ช้าจุงเนวาน่าคุง เออ you need to finish แสดงว่าเราตีพวกนี้ได้ใช่ไหมฮะเฮ้ยนี่ใครอ่ะ civilian นักวิศวกรฉันได้ยินมาว่า อ่ะ very famous walnut walnut อ๋อมี walnut walnut นี่น่าจะแปลว่าอะไรฮะ walnut ตรงๆเลยป่ะวอ walnut ไม่ใช่ walnut บ้าเอ้ย walnut คืออะไรอ่ะ walnut คืออะไรไม่รู้อ่ะอ๋อจบแล้วเหรอ ชิบหายเนวาน่าหายโอ้โหตายแล้ว คุยแป๊บเดียวเนวาน่าตอนแรกก็ยังไม่ใช้เลยไม่ใช่เหรอ เนวาน่าเนวาน่าอุ้ยนี่อะไรอ่ะซอมบี้ตัว เอ็ม อ่ะอ๋อนี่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 น่าจะอันนี้ป่ะฮะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ <laughs> อ้าว ไม่น่าแวะเลย โอ้ในที่สุดเราก็มาถึง <laughs> สักที You can do the dojo to test ไปหาโดโจเพื่อ test อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ทันเว้ย ในที่สุดนายก็มาถึงนายหลงไปตั้งนานนายหลงไปตั้งนานโอเคนายสามารถซื้อขายสิ่งของได้นะเราจะช่วยในภารกิจของนายอ่ะฉันจะแนะนำ ผู้คนนี้ให้รู้จัก เนี่ยสาวน่ารักตรงนั้นที่ใส่แว่นชื่อเขาขาย potion นะ พวก healing พวก buff อย่างเงี้ยต่อมาก็จะเป็นลุงด้านขวาลุงด้านขวาก็จะเป็นนักสะสมดาบหรือกรอ นายสามารถซื้อด้วย แอล พี นะ ด้วยดาบและเกราะเนี่ยนายก็จะเก่งขึ้นและสามารถโจมตีสามารถชนะ ศัตรูได้และสุดท้ายผู้ชายทางซ้ายเนี่ย ที่จะขาย unique item นายอาจจะต้องการบางอย่างนะสำหรับภารกิจเฉพาะอะไรอย่างนี้นะโอเค ตอนนี้ก็หมดแล้วของมิสของร้านค้ามหัศจรรย์ เมืองนี้เนี่ยมีร้านมากมายแต่ว่ามันก็ปิดอยู่เพราะเหตุการณ์บางอย่าง และตอนนี้ เราจะไปที่ต่อไปกันเถอะโอ้โหกด B เพื่อที่จะสำรวจสัมภาระ อะไรเนี่ยเอาเฮ้ยนี่กด N นี่ไง B สัมภาระอะไรเราต้องซื้ออะไรไหมฮะ Blacksmith เฮ้ยสปิน กงล้อเสี่ยงทายมันไม่ได้ใช่ซื้อแล้วนี่ <laughs> มันคือการเสี่ยงทาย โอเคไปตามเนวาน่าเนว่าไปอุ้ย แปลงร่างเออไม่ใช่แปลงร่างแปลงเป็นม้าโอเคไปเนวาน่า เราก็เราไปก่อนไหมเรากดไปก่อนได้ไหมฮะ โอเคลองนำทางเนวาน่าไปเถอะ เฮ้ย อ๋อ เราต้องตามมันอย่างเดียว โอ้โห แม่งกว่าจะตามเสร็จหมดเวลาไปสิบห้านาทีนะสำหรับการตามเนว่าเนี่ย อ๋อ เนว่าอยู่นี่ถึงแล้ว นี่ใครน่ะ โอเค คุยกันเนว่า โอเค มาเจอโดโจแล้วนะ เขาสามารถ ฝึกฝนให้นายได้รับ skill นะและ skill เนี่ยมีประโยชน์มากสำหรับการต่อสู้ แล้วตอนนี้พูดกับ master สิ เพื่อที่ได้ skill ใหม่ โดโจ master unlock skill โอเค unlock อะไรได้บ้างฮะ อ๋อ unlock อะไรอย่างเดียว Demon Thrust การทะลุทะลวงของปีศาจหรือเปล่า โอเค ใส่เลยฮะ เอาเฮ้ยทำไมไม่ใส่ โอเค ใส่แล้ว แล้วไงต่อฮะ กดออกมา โอเค ว้าว skill ใหม่ละโอเค เราไปลองกันดีกว่า ฉันคิดว่านายเนี่ย พร้อมที่จะรับภารกิจอันแรกแล้วนะ ตามฉันมา ฉันได้ยิน รายงานจากอ่าชาวเมืองน่ะว่าบ้านถูกโจมตีด้วยสิ่งมีชีวิตบางอย่าง กดใช้ที่ การแทงของปีศาจ <laughs> โอ้ตายแล้ว ไปเร็ว ฉันต้องรอเธออีกนานสักแค่ไหน ไปเร็ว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  เฮ้ย คนนี้แน่ๆ ชาวบ้านคนนี้แน่ๆเลยอ่ะ โอ้เขาตีหน่อย นี่ไงอุ๊ยโอ้ยโอ้ย เข้าสู่ cutscene สวัสดี เรามาจากสำนักงานนักสืบมหัศจรรย์ไม่ใช่ซูเปอร์นักสืบ นักสืบเหนือธรรมชาติ นายใช่คนที่โดนโจมตีหรือเปล่าอ่ะที่รายงานเข้ามา ใช่เลยใช่แล้วครับ ขอบคุณที่มานะเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตน่ากลัวเนี่ยเกิดขึ้นในบริเวณนี้ ฉันพยายามที่จะบอกเกี่ยวกับมันแล้วนะแต่ว่า มันเหมือนกับปีศาจ ช่วยฉันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ย อย่าให้มันนำภัยอันตรายมาสู่ผู้อื่นเลยอ่ะ โอโอเค เชื่อใจพวกเราได้เลย และนี่คือบิ๊ก <laughs> สุดยอดนักสืบในตำอ่าไม่ใช่ในตำนาน นักสืบเหนือธรรมชาติคนใหม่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 สุดยอดนักสืบเหนือธรรมชาติ ไม่ต้องกังวลนะ บิ๊กเนี่ยถึงจะมือใหม่อยู่แต่เขาก็เทพซ่าเหมือนกันแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน ขาขา หัว เขามีแต่เสียงเพลงเหรอวะโอ้ยเชี่ยไปเลยสุดยอดถ้าแทงในตำนานอุ้ยโอ้โหตายเลยเลยงั้นเหรอ ห้าวิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบโอ้โหสุดยอดหลบแบบดิจิดิเออเอออย่าพึ่งเออถ้าแทงเอออ่าเฮ้ยอุ้ยหลบเก่งจริงๆผู้ชายคนนี้โอ้โหหลบอีกแล้ว วิ่ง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 เอ้ยโอ้โหมีคนเชียร์ปล่อยให้เราสู้คนเดียวเฮ้ยโอ้โหกระโดดหลบนี่อะไรอ่ะ your skill cooldown อยู่ไปเลยถ้าไม่ตายถ้าแทงแห่งปีศาจเออตะกี้ที่ข้อห้าสิบสอง เรียบร้อย ขอบใจนะ ขอบใจมากๆเลยเพราะนายปีศาจพวกนี้มันถึงตายไปหมด ถ้าเกิดว่าไม่มีการช่วยเหลือจากนายเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ขอบใจอีกครั้งหนึ่งนะ
ดีมาก ตอนนี้นายก็พร้อมที่จะเป็นสุดยอดนักสืบเหนือธรรมชาติ ตามฉันมาเลย
โอเค โหสุดยอดเลยฮะ อยากได้ skill ใหม่แล้วสิ ไหนตะกี้ tutorial จบหรือยังแทงป้าไม่ได้เฮ้ยตีป้าไม่ได้ป้าน่ะโอ้โหต้องเสร็จก่อนโอเค นี่มัน จี ที เอ หรือเปล่า ไปเลยไปเลยไปแล้วตามไปไหนอ่ะ เฮ้ยบ้านหลังนี้หรือว่าจะเป็นบ้านของเรากันนะ เฮ้ยต้องคุยกันหน่อยก็ คุยหน่อย
นี่คือบ้านของนายนะและนี่คือสำหรับกุญแจสำหรับบ้านนายมันก็จะมีดาบแล้วก็ เกราะเนี่ยที่จะช่วยนายได้ในการทำภารกิจ และนี่ก็คือสัญลักษณ์แห่งการเป็น นักสืบของนาย ช่วยโชว์อันนี้ด้วยนะ เพื่อที่แสดงว่านายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทีมและถ้าเกิดนายว่างเนี่ยก็มาที่ออฟฟิศได้จะได้มารับภารกิจ ฉันติดต่อนายที่เกิด นายอยากต้องการความช่วยเหลือนะ โอเค ตอนนี้ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างแย่เกิดขึ้น
โอเค Mystery Point สามารถเอาไปแลกอาวุธ แล้วก็ติดตั้งบางอย่างได้ แล้วก็สามารถได้เกราะอีกด้วยโอเคกด O เพื่อเปิด Exclusive Shop ว้าวนี่คือ Exclusive Shop หรือว่าต้องจ่ายตังค์ไม่ใช่ต้อง spin ต่างหากเออสามารถ spin ได้เลยเหรอพรีเมียมเสียงชายอุ้ยดาบโคตรเท่อะไอ้วุฒเท่จุงอันนี้ Wish Bloom Super Hero Mart โอ เอ็ม จี bro โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกัน part หน้าและตอนนี้เราก็ tutorial กันเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นเกลอจอโอเคเรามาใส่อาวุธกันดีกว่าใส่อาวุธตรงไหนอ่ะ อ่ะเฮ้ยแม่งใส่ตรงไหนเนี่ยว้าว โอเคขอตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อน เทจุง